สวัสดีครับวันนี้อยู่กับป๊อปอีกแล้วหนึ่งวันนะวันนี้เราจะไปดู หอยแครงตามสัญญากันไว้นะครับผมหอยแครงที่เราลงกันไว้ ตอนนี้ก็ประมาณตีสักหนึ่งเดือนอ่าหนึ่งเดือนเรามาดูว่าหอยแครงที่เราปล่อยไว้เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับผมจะต่อปากไหมจะฝังดินหรือว่ามีอัตราการตายเท่าไหร่เนี่ยอัตราการตายเนี่ยมันอาจจะบอกได้ไม่แน่ชัดนะเพราะว่ามันของอยู่ในน้ำเราไม่ได้เห็นเป็นแบบชิ้นเป็นตัวหรือเรานับได้นะ <coughs> แล้วก็พื้นที่ในวังมันมีพื้นที่ค่อนข้าง เยอะอยู่แล้วมันก็อาจจะเดินไปนู่นไปนี่อะไรกันเงี้ยมันก็ ค่อนข้างจะคาดเดา ปริมาณมันยากในตอนนี้ฮะมันจะคาดเดามันได้อีกทีก็คือ ตอนที่เรา เก็บผลผลผลิตแล้วนั่นเอง ว่าจะขึ้นได้ไปถึงตันไหมอะไรเงี้ย ถ้าสมมุติว่าเรา ซื้อหอยแครงมาสักตันหนึ่ง แล้วเราเอาขึ้น ตันครึ่งสองตันอ่าแสดงว่าหอยแครงเราได้กำไรแล้วเราได้งอกทีเนี้ยกำไรมันก็ไม่มากหรอกถ้าประมาณหน้านะ กำไรมันไม่เท่าไหร่ เพราะว่าหอยปล่อยเรามันแพงแล้วนะครับผมแต่อนาคตเราก็ไม่รู้ว่าหอยแครงมันอาจจะแพงกว่านี้ตอนนี้ก็พายเรือ สู้ลมกระดอกกระแดกไปอยู่นะครับผม โอเคไปดูกัน อ่า ตอนนี้ก็พายเรือดอกแดกดอกแดกกันมานะครับกับไอ้เจ้าบังนะมาเป็นเพื่อน <coughs> ข้างหน้าก็ ข้างหน้านี้เราได้เอา อวนออกไปแล้วนะครับเพราะว่า อวนมันกันลมแล้วก็สาหร่ายมันมาค้างอยู่ที่อวน ทำให้สาหร่ายผมเอไส้ไก่เนี่ยมันติดอยู่ใน ล้อมที่เราล้อมหอยเยอะเกินไปนะครับก็เลยเอาออกวันนี้น้ำน้อยนะ <coughs> เนี่ยข้างหน้าเราก็คือนี่แหละ ก็จะมี ไม้ปักๆไว้ให้เรารู้ว่ามันเป็นอาณาเขตของหอยแครงที่เราปล่อยไว้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหอยแครงที่เราไปดูไปเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย <coughs> ตอนเนี้ย มันเป็นยังไงบ้างแล้วก็พื้นที่ วังตอนเนี้ยมันเป็นยังไงมันมีสาหร่ายขึ้นปกคลุมเยอะไหมหรือว่า หอยจมตัวดีหรือเปล่าครับ อ่าสีของหอยสวยไหมอะไรเงี้ยหอยต่อปากดีไหมอะไรเงี้ยแต่ถามว่าอัตรา การขยายตัวของมันนะมันต้องใช้เวลานะครับมันก็คือแคลเซียมอะไรของมันนั่นแหละ เพราะว่าตั้งแต่ต้นเดือนจนตอนนี้เรา เราดูไม่ได้หรอกมันก็ตัวเท่าเดิมนั่นแหละมันไม่ได้ใหญ่กว่าเดิมหรอก นะครับผมอันนี้ก็ พามาให้ดูว่าการลงหอยแครงเนี่ย มันประสบปัญหาอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็จะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆจนถึงช่วงเวลาเก็บเกี่ยวกันเลยทีเดียวนะครับผมว่าหอยแครงเนี่ยเขาเลี้ยงกันยังไง เขาให้อาหารเปล่าหอยแครงไม่ให้นะ ก็เปิดน้ำเข้าน้ำออกดูน้ำให้เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่สมัยนี้น้ำมันดูยากครับผม ก็เลยต้องใช้วิธีการเสี่ยงดวงกันนะ ก็จะมี หลายคนเดี๋ยวนี้ที่เขาหันมาพัฒนาเลี้ยงแบบพัฒนานะ แบบเช็คนงเช็คน้ำอะไรกันเงี้ยเนี่ยตอนนี้มาถึงดินแดนของหอยแล้ว พายเราจกไปก็จะได้ได้ยินเสียงคลอกคลักคลอกคลักนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราก็จะ ก็ไม่ลงเหมือนเดิม นี่ฮะตอนนี้เรามาถึงที่ที่ ได้ปล่อยหอยกันมาแล้วนะครับผมก็จะมีไม้ปักอยู่อะไรเงี้ย น้ำก็ไม่ลึกครับน้ำก็ ประมาณนี้เอง ไม่ถึงฟุตเลย นะฮะไม่ถึงฟุต <coughs> เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า หอยแครงที่ ปล่อยลงไปนั้น จะเป็นเช่นไรนะครับ โอเคฮะ ตอนนี้ล้วงมือลงไปแล้วนะครับมันน้ำมันไม่ลึกนะมันไม่ถึงฟุตเลย นี่ เรียกว่าสวยนะ เรียกว่า ตัว ตัวค่อนข้างสวยทีเดียวอ่ะ ตัวค่อนข้างสวยเลยหอยแครงนะฮะ นี่นะ สวยเลยสีสวยด้วย ถามว่าต่อปากไหม ก็เริ่มต่อปากกลับมาแล้วนะครับเริ่มมี ปลายของปากเริ่มขาวๆนะ เริ่มเห็นแล้วว่าการต่อปากของเขาเริ่มเริ่มกลับมาแล้ว แสดงว่า ธรรมชาติหรือน้ำที่เปิดเข้ามามีสภาพที่โอเคนะครับหอยฝังตัวดีสีสวย นะ อันนี้ก็จากคราวที่แล้วต้นเดือนที่ที่ที่เราถ่ายกันไปนะครับเนี่ย สาหร่ายไม่มีแล้วนะสาหร่ายไม่มีแล้ว ตอนนี้สาหร่ายก็ได้หายจากเราไปแล้วนี่ก็เป็น หอยแครงไซส์สามร้อยห้าสิบตัวโลสี่ร้อยประมาณนี้แต่จริงๆแล้วมันค้ากันมามันไม่ใช่ไซส์เท่าที่บอกเป๊ะๆนะครับมันเป็นไซส์ค้ากันมาบางทีก็มีสามร้อยตัวโลด้วยสองร้อยก็มี ใหญ่มันไม่เท่ากันนะหอยมันไม่เท่ากัน แต่โดยการเขาใช้วิธีแบบ โกยมาแล้วก็ใส่จานแล้วก็นับเป็นกิโลว่าแล้วก็มานับดูว่า ไอจานที่เราตักหอยมาน่ะมันมีกี่ตัว อ่าแล้วมันกี่ตัวโลอันนั้นเขาคิดกันอย่างนั้นหอยแครงนะที่เขาพูดถึงสามร้อยตัวโลสี่ร้อยตัวโลเนี่ยเขาเขาทำกันอย่างนั้นนะ นะมันก็ถึงบอกได้แต่อันนี้มันคะไซส์มาสมัยก่อนมันจะสามร้อยนี่ก็ สามร้อยก็คือสามร้อยตัวเลยนะตัวเท่าๆกันหมดเลยแบบเป๊ะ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  เรียงกันมาเลย มันจะไม่เหมือนสมัยเนี้ยสมัยนี้มันจะมาแบบ คะๆกันหน่อย มันจะมาคะๆกันแล้วก็คับๆมั่งเป็นบางครั้ง นะแล้วก็ เช็คดูไป อันนี้มันเป็น วิถีชีวิตประจำวันของชาววังกุ้งอยู่แล้วนะว่าเออ ปล่อยหอยแล้วก็ต้องเช็คอะไรเงี้ย ถามว่ามันมีตายไหมมันมีตายอยู่แล้วครับมันมีตายแน่นอน นี่อย่างเงี้ย ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยเลย ตายนะฮะ อย่างนี้ตาย อ่าอย่างนี้เป็น อันนี้อันนี้เป็นแล้วสีสวยด้วยสีสวยเลย ต่อปากสวยงามจมตัวดีอะไรเงี้ยใยสาหร่ายเริ่มมาอีกแล้วนะครับกลับมาอีกครั้งนะ หอยแครงเนี่ยเท่าที่ผมรู้นะ อันนี้ต้องต้อง ต้องเอาเท่าที่ผมรู้นะเพราะว่าอาจจะมีแบบผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยหรือคนที่แบบ เก่งๆ คนโบราณเนี่ยครับอาจจะมีแบบ พันธุ์อื่นอะไรเงี้ยแต่หอยแครงที่เราปล่อยกันจะมีแบบตัวกลมกับตัวแบนอ่าอันนี้ที่ปล่อยเนี่ยตัวกลม มันจะมีตัวแบนๆด้วยนะหอยแครงเหมือนกันแต่เป็นเป็นแบนๆเออ อาจจะแบบมาจากการเอ่อบรรทุกแล้วแบบแบนมาอะไรเงี้ยถูกทับหรือเปล่าอันนั้นไม่รู้ นะครับผม เราก็จะเช็คไปเรื่อยๆอ่ะ หอยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยฟานไปเรื่อยๆนะครับ จมตัวดีไหมหอยเป็นยังไงติด หม่ำมือเปล่าอะไรเงี้ย เนี่ยมันก็จะเจอเรื่อยๆนะ <coughs> แต่นี้ถือว่าจมตัวดีนะ เนี่ย ถือว่าจมตัวดีนะ ล้วงตรงไหนก็เจอเพราะเราอยู่ในอาณาเขตเขานะ ตัวนี้จะเครื่องขึ้นมาหน่อยนึงสีสวย ต่อปากดีนะครับผม ประมาณเลี้ยงไปประมาณสัก ปีนึงอะเดี๋ยวนี้ผมว่าเกิน ประมาณปีครึ่งอะ สมัยก่อนยังไม่ถึงปีเลยนะก็สามารถเอาหอยแครงขึ้นได้อะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้แบบน่าจะมันปีครึ่งมันปีเกินหมดอะ หอยแครงปล่อยก็แพงนะ สมัยนี้อะไรก็แพงไปหมดแล้วฮะ นี่เจ้าบังก็จะมา เป็นเพื่อนเรา นะช่วยฟานหอยฮะ อ่านะนะเราก็จะมีเพื่อนนะเจ้าบัง หัวหน้า หัวหน้าใหญ่เรา ก็จะชื่อบังเกอร์นะฮะ อะไรลูก เป็นอะไร อ่านี่เราก็ฟานดูไปเรื่อยๆครับว่า มีตายไหมหอยดีหรือเปล่านะเอา นะครับผมก็ฟานไปเรื่อยๆ แล้วก็ตอนสุดท้ายเราจะมา ดูกันว่าหอยแครงเนี่ยที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยมันจะ ติดดีแค่ไหนประสบความสำเร็จอย่างไรนะครับผมในวันที่เราเก็บเกี่ยวมัน นะเราจะมาดูวิธีการเก็บหอยแครงนะ อาจจะวิธีใหม่ๆก็อาจจะเป็นวิธีที่เร็วขึ้นแบบเอาเรือลากอะไรเงี้ยตะแกรงลากหอยแครงเงี้ยไม่ต้องงม สมัยก่อนก็จะงมมือกันนะ ก็จะมีพวกแบบเซียนๆหัตถ์เทวะอะไรเงี้ยแบบ อยู่ในน้ำแล้วมืองอกออกมาเป็นพันอย่างเงี้ยคือแบบแป๊บเดียวงมเก่งมากอ่ะยิ่งกว่าตัก มันจะมีตะแกรงตักใช่ไหมมารุ่นหลังอ่ะ ตะแกรงอ่ะผมยังสู้คนคนงมไม่ได้บางทีอ่ะ คนงมเก่งๆอ่ะงมเก่งมากอันนี้ตายนะครับ คือแบบหัตถ์เทวะอะไรอ่ะทุกวันนี้คนคนงมคนนั้นอ่ะยังมีชีวิตอยู่เลยนะ คือเก่งจริงๆอ่ะแกงมเก่งมากอ่ะแบบ เราตักไม่หยุดอ่ะแต่แกก็งมแบบไม่รู้ว่าในพออยู่ข้างบนนะมือมีสองมือพอลงน้ำมืองอกไง โอ้โหงมหอยเก่งมากจริงๆ <coughs> เมื่อก่อน ทรัพยากรการคนงมหอยเนี่ยเยอะนะ เดี๋ยวนี้หากินโรงงานหมดแล้วน่าเศร้าไหม แทนที่จะได้อยู่บ้านกับครอบครัวต้องไปทำมาหากินต่างที่ต่างทาง น่าเศร้านะมันมันดูเศร้าๆนะ ทั้งๆที่บ้านเราก็อุดมสมบูรณ์อยู่นะพอที่จะอยู่ได้ แต่สุดท้ายเราก็ต้องไปดิ้นรนข้างนอกกันอยู่ดี ผมมองว่าแม่งน่าเศร้ามากเลยนะมันเป็นเรื่องที่ เศร้าอะสำหรับเกษตรกรไทยนะ มัน มันแย่มันพูดแล้วมันรู้สึกแย่ๆนะ บางครั้งเราควรจะได้เหมือนเดิมกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันอยู่ด้วยกันมีความสุขด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็ นะ โลกมันเปลี่ยนไป เดี๋ยวเราจะมาได้ดูกันว่าต่อไปนะครับว่า หอยแครงที่ผมพามาดูวันเนี้ยอีกแล้วรอบที่สองเนี่ย มันจะเกิดปัญหาอะไรต่อไปอีกเราจะ เอามาถ่ายทอดให้ดูว่าเออมันเกิดปัญหาอะไรเลี้ยงแล้วเป็นยังไงต่อแล้วเกิดปัญหาอะไรตอนนี้มันอาจจะดีหรือว่าอีกสักพักมันอาจจะแย่มันแย่เพราะอะไร อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะมา ถ่ายให้ดูแล้วก็หาคำตอบไปด้วยกันไปเรื่อยๆ นะครับผมว่าทำไม ยุคสมัยนี้หอยแครงถึงเลี้ยงยากลงทำไมถึงมันราคาแพงมากขึ้นลูกหอยแครง มันมาจากไหนแล้วมันทำไมแม่งถึง แพงขึ้นทุกวันหอยปล่อยหอยขายนะครับแล้วทำไมหอยที่คุณกินอยู่ทุกวันเนี้ย ตามตลาดอะทำไมมันถึงเล็กลงและมีราคาสูงขึ้น ครับผมวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับช่องอยู่กับป๊อปนะครับผม แล้วก็วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วก็เพจ Facebook นะครับวิถีชีวิตวังกุ้งถ้าใครชอบแนวนี้ก็ไปกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกันได้ครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้าแล้วเรามาติดตามชมการเลี้ยงหอยแครงและวิถีชีวิตวังกุ้งต่อไป วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ ไอ้บอม